ไปทอดแหกับอาจารย์บ๊อบ
เดินมาเจอหมายแรกปากท่อนะครับโหน้ำก็สวยเป็นวังแบบสวยมากนะครับไม่รอช้านะครับอาจารย์บ๊อบก็จัดไปเลยครับหนึ่งดอกดอกนี้นะครับมาลุ้นกันว่าได้ปลาอะไรกันขึ้นมาบ้าง
นี่ก็เป็นหมายปากท่อเนาะ บ๊อบ ดงเลย โอ้โห โอ้ โอ้มีปลาปลาดุกด้วย
ไปยิงไปยิง
โอ้โหปลาลูกปลากระบอก แนนเลย ยอด
ช็อตแรกเราก็ล่อไปเต็มคาราเบลแล้วนะครับไปลุยกันต่อเลย
แต่นั่งแม่ นั่งมาชวนเรา
วันนี้เรามาสิบห้าค่ำน้ำแบบใหญ่สุดและเวลาลงก็ลงสุดๆนะครับจะเป็นวังเป็นวังเป็นแอ่งเป็นแอ่งเราสามารถเดินเลาะทอดแหสบายเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเนื่องเลยนะครับวันนี้บอกเลยว่าสนุกสนานอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บอยทีวีด้วย หว่านแหบานเต็มที่และก็เต็มตอด้วยนะครับอาจารย์บ๊อบก็เลยลงไปปลดรวบช้าๆขึ้นมาจังหวะนี้โอ้โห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  โคตรปลากระบอกครับปลากระบอกล้วนๆไม่มีอะไรปนเลยครับปลากระบอกแบบร้อยเกือบร้อยตัวตอนนี้เป็นฝูงใหญ่นะไซส์กำลังน่าทอดกรอบกันเลยทีเดียวนะครับไปเราไปเก็บกัน คนทอดไม่เท่าไหร่ครับคนเก็บนี่บอกเลยว่าเหนื่อยเลยทีเดียวนะครับ
ดอกเดียวเต็มเลยดู นี่เป็นแบบบอกเพนะโอ้
โดนดอกนี้เข้าไปคนเก็บถึงกับท้อเลยนะครับเป็นดองเลยดองนี้ดองใหญ่ด้วยโอ้โหโคตรโหด
นี่ครับ ไซส์สวยไซส์ใหญ่นะเป็นปลากระบอกขี้เลนนะ เป็นปลากระบอกเอ่อขี้เลนนะ แบบไปกันต่อลุย เนี่ย วันนี้หมายน้ำกำลังลงฮะ น้ำใหญ่น้ำสิบห้าค่ำ เดี๋ยวเราไปเดินตะลุยทอดแหตามวังน้ำนะวังที่ เวลาน้ำแห้งมันจะลงเดี๋ยวเป็นเฉพาะวังวังวังไว้นะ
จนมาถึงปากคลองดอกนี้นะครับมีปลาเล่นอยู่หน้าปากคลองอาจารย์บ๊อบก็วิ่งใส่เกียร์หมาตะลุยขี้โคลนดอกนี้เพื่อจะหว่านช็อตนี้ออกไปโอ้โหเรามาลุ้นกันครับว่าช็อตนี้จะมีอะไรให้เราได้รับชมกันบ้าง มาลุ้นกันเห็นแล้วขาวๆมีกระเพื่อมมีดึงแหด้วยดอกนี้นะครับมาดูกันชัดๆสาวขึ้นมาก็มีติดตัวขึ้นมาเรื่อยๆเลยโอ้โหปลากระบอกเต็มแหเลยนะครับดอกนี้โอ้โหช็อตนี้แบบโคตรไฮไลท์เลยนะครับไล่ทอดปลากระบอกหน้าปากอ่าวช็อตนี้โดนไปเต็มๆนะครับเต็มแห น่าจะ ยี่สิบถึงสามสิบ ตัวอยู่ฝูงใหญ่เวลาน้ำลงนะครับปลามันก็จะมาเล่นบริเวณที่รอยต่อคลองใหญ่กับคลองเล็ก เพื่อเล่นน้ำใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็มาหากินลูกกุ้งลูกอะไรนะ เยอะมาก มาดูครับมาปลดกันต่อ เป็นปลากระบอกขี้เลนแต่ไซส์ใหญ่นะครับ ไซส์แกงส้มเลยนะครับ วันนี้โคตรหมานได้แบบจุกๆ ได้ทั้งกุ้ง หัวแข็งได้ทั้งปลากระบอก ระหว่างที่เราเก็บอยู่นะครับ ปลากระบอกวิ่งเล่นวิ่งยั่วกันแบบเยอะมากนะครับ แต่ทอดไม่ทัน ปลากระบอกเป็นปลาที่เร็ว ถ้าเราวิ่งไล่มันไม่ทันมันก็หนีกันแต่กระเจิงแบบไม่ทันนะครับ ปลากระบอกไซส์สวยยั่วยั่ว วันนี้วันมันหมานของอาจารย์บ๊อบและก็ผมนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วย แต่ก็ได้บ้างนะครับ แบบหลงฝูงมาตัวสองตัวสามตัวบ้างนะครับ ไม่ได้เป็นฝูงใหญ่เหมือนเมื่อกี้
<laughs> ทุ่มเต็มที่กับวันนี้ปลากระบอกเยอะมากวันนี้ ทันไหมอาจารย์ทันไหม ฮะ อู้เหยียดดวง วู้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 เหยียดดวง อู้ใส่นี่เพเยอะนะ เฮ้ย ว่าไปแล้ว โอ้โห ใส่แบบกดตับเลยครับ เจ็ดเค ใส่เอาเรื่อง แบบมือดิอ๋อ ใส่เอาเรื่องโอ้ยเดี๋ยวตัว สุดยอด
เราก็ไล่เก็บมาเล็กๆน้อยๆ ความสนุกเราก็จะทวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ดวงงามๆดวงงามๆนะแต่บอกนะ
คลิปหลังจากนี้เราจะได้ปลาใหญ่กันแล้วนะครับ
แต่บอกใส่งามๆเลยครับ
รอชมได้เลยนะครับว่าปลาอะไร อย่าลืมนะครับฝากติดตามไว้ให้ด้วย อย่าลืมไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ช่องบอยทีวีขอบคุณครับ